ถ้านี่ไม่ใช่ร้านผลไม้สด
ที่มีทั้งแบบดอง
แบบยำแช่อิ่ม
มีครบไปปะ
วันนี้ checkout พามาเช็คอินที่ร้านกังสดาลผลไม้สด แอดขับผ่านหลายรอบว่าทำไมคนเยอะตลอดจะเรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งผลไม้จริงๆ
ก็ แทบ
แบบบุฟเฟ่ต์ตักเองแก้วเล็กราคาเริ่มต้นแค่ 30 บาทเองนะทุกคนตักรวมได้หมดทั้งแบบดองแบบสดแช่องแช่อิ่มเอยใดผลไม้สดคือสดสมชื่อมาก
แถม แช่ ยิ่ง
เพราะพี่เขาปอกใหม่
ทำสดเรียงใส่ถาด
เติมของตลอดแบบไม่ต้องกลัวว่าอะไรจะหมดนี่แอดตักเป็นไซส์เริ่มต้น
วัน
30 บาท 30 บาทก็คือได้เต็มแก้วเบิ่มๆแบบนี้เลยน้ำจิ้มกับพริกเกลือ
สับ น้ำ
15 รสชาติพี่แกก็เติมตลอดไม่ยอมให้หมดเหมือนกันเยอะจนแอดเลือกไม่ถูกบุฟเฟ่30
ที่พี่ เยอะ บุฟ
บาทเขาจะแถมน้ำจิ้มให้1ถ้วยอยู่แล้วนะทุกคนใครจะตักราดแล้วกินแบบแอดเลยก็ได้แบบสดปุ๊บถึงกับต้องสั่งแบบยำต่อ
หรือ ลอง
พี่แกยำให้แบบไม่ห่วงเครื่อง กุ้งแห้งต้องมาถั่วกับปลากรอบต้องมีแบบสดแบบดองก็เอามายำได้หมดกินแล้วจะบอกว่าผลไม้สดมากใส่ถังกลับบ้านไปอีกหนึ่ง
ถั่ว จะแบบ ลอง ซื้อ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครึ่ง
พิกัดร้านตั้งอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลศรีที่มีการก่อสร้างผ่านสี่แยกวุ่นวายมาร้านจะอยู่ขวามือคลิปแล้วไปลอง
ขับ ตรง เซฟ